ครับผมมันพินกับ feelthai.blogspot.com นะครับ อยู่ที่ร้าน บันหลีเฮงนะครับ บันหลีเฮงนี่จะอยู่ที่ถนนนางงามนะครับ มีไข่ด้วยนะครับ แล้วก็มีเครื่องไอติมมาดูกันนะครับ ก็คือ ที่นี่เนี่ยจะมีไอติมที่มีลักษณะพิเศษ 2 อย่างก็คือ ไอติมใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่สดนะฮะ อันนี้จะคล้ายๆกับผมเคยกินแถวแถวสวนหลวงจุฬานะเคยทานแล้ว ผมก็เลยสั่งอันนี้อีกอันนะครับ ไอติมถั่วเขียวนะอันนี้ไอติมไข่หน้าตาไอติมไข่นะฮะ ถ้าใครไม่ชอบทานไข่สดอาจจะ ไม่ชอบเมนูนี้ แต่นี่คือไอติมถั่วเขียวนะครับ ก็คือถั่วเหมือนถั่วเขียวถั่วต้มนะฮะ แล้วไอติมนะครับ ไอติมมะพร้าวอ่ะ ผมว่ารสชาติ มันเข้ากันมากเลย ผมชอบมากนะครับ อันนี้ถ้าใครไปลองทานดูนะครับ ถนนนางงามจังหวัดสงขลาครับ ย่านเมือง